รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอถวายความเคารพ พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกกัลยาณมิตรทุกรูปท่าน ขอเจริญสุขสวัสดีญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่กำลังฟังรายการปล่อยใจไปกับธรรมะ ปล่อยใจไปกับธรรม พบกับอาตมาภาพพระครูปลัดอดิศักดิ์วชิรปัญโญเจ้าวาดวัดสารอดในหัวข้อบรรยายเรื่อง พอเพียงเมื่อไหร่เพียงพอเมื่อนั้น การเพียงพอ กับการพอเพียง คำมันเหมือนกับ คำกลับไปกลับมา ฟังดูแล้ว เหมือนจะเป็นคำเดียวกัน อาตมาภาพก็พยายามที่จะศึกษาค้นคว้าดูว่าคำว่าพอเพียงกับเพียงพอความหมายเดียวกันไหม ก็ปรากฏว่าตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ก็ให้นัยยะความหมายเดียวกัน คือพอ กับความต้องการ เราต้องการ เท่าไหร่มีเท่าไหร่ เราได้มา เราได้รับความพอ ตามความต้องการเราแล้วนั่นเรียกว่า เพียงพอ คำว่าพอเพียงก็เช่นเดียวกัน คือได้มาตามความต้องการเราเมื่อไหร่ นั่นก็คือความพอเพียง ทีนี้ ในมิติของพุทธศาสนา ที่จะกล่าวถึงคำว่าพอเพียงกับคำว่าเพียงพอ คำว่า เพียงพอในพุทธศาสนานี่มีปรากฏใน พระไตรปิฎกที่น่าสนใจ สอดคล้องกับแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์ใช้คำว่า พอเพียง ฉะนั้นเพียงพอในพุทธศาสนาคือ พระสงฆ์บิณฑบาตได้อาหารมาเพียงพอแก่การขบฉัน นั่นก็คือการได้มามันพอกับการอยู่การฉัน หรือญาติโยมเตรียมอาหารเอามาถวายพระ ไว้อย่างเพียงพอ คือมันพอกับพระสงฆ์ที่จะฉัน นี่คือสิ่งที่มีตามความ ต้องการของญาติโยมที่จะให้พระสงฆ์ได้ฉัน แล้วก็มีเพียงพอ นั่นคือความ พอเพียงนั่นแหละ คือพูดพอเพียงก็เหมือนกับความสมถะสันโดษ แต่คำว่าเพียงพอคือมันมีพอมันมีแล้วจนพอ ฉะนั้นมันเป็นเพียงการปรับคำเล่นคำเท่านั้น ที่อาตมาพูดถึงคำว่าพอเพียงกับเพียงพอก็เพื่อหวังใจว่าท่านทั้งหลายนั้นจะเห็นคุณค่าและความสำคัญคำว่า พอเพียง เพราะคำว่าพอเพียงมันช่วยเราได้หลายประการกับการดำรงชีวิต เพราะในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจพอเพียง ฉะนั้นการได้มา ตามความต้องการของเรา อย่างพอเพียง หรืออย่างเพียงพอนั่นแหละ คนต้องการมากก็แสวงหามาก คนต้องการน้อยก็แสวงหาน้อย แต่การแสวงหา เป็นสิ่งที่สำคัญว่าแสวงหาถูกทำหรือถูกวิธีหรือเปล่า ถ้าแสวงหาต้องการมากแต่แสวงหาผิดวิธีนั่นก็ไม่ใช่เรื่องของความพอเพียงที่ถูกทำ แต่ถ้าหาได้มากโดยความถูกต้องเป็นสัมมาอาชีพ นั่นคือความพอเพียง หรือเพียงพออย่างถูกทำ นั้นสัมมาชีพจึงเหมาะสม ที่จะเคียงคู่ไปกับคำว่าพอเพียงหรือเพียงพอ แต่ถ้าทำมิจฉาชีพ ไปปล้นไปจี้ไปลักขโมยเขา ได้มาเพียงพอต่อความต้องการแบบนั้นมันเป็นความต้องการของคนโลภ มันไม่ถูกทำมันจะนำพาซึ่งความเดือดร้อนเสียหาย คนอื่นก็ทุกข์ เพราะไปปล้นไปจี้เข้ามาสูญเสียทรัพย์สินเงินทองข้าวของเครื่องใช้ นั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้น แต่การที่จะพูดถึงพอเพียงในมิติทางพุทธศาสนา จะพูดให้ท่านทั้งหลายนั้นได้เห็น ถึงวิธีการได้มาซึ่งความ พอเพียง หรือเพียงพอ พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนให้ ผู้เป็น ผู้ครองเรือน ดำเนินชีวิต ในความเป็นฆราวาส ในการครองเรือนให้พอมีอยู่มีกิน ใช้ชีวิตได้อย่าง พอเพียงนั้นก็คือการถือเอาหลัก ปฏิบัติตามธรรม ที่เรา คงเคยได้ยินคาถา ในสมัย โบราณที่เขาเอามาใช้เป็นคาถาในการสวดกัน คืออุอากาสะ คาถามหาเศรษฐีคาถา หัวใจเศรษฐีแล้วแต่จะเรียกนะ แต่อุอากาสานี้เป็นธรรมของพระพุทธเจ้าที่ถูกย่อเอาคำแรกมาตั้งเป็นคาถา อุมาจากคำว่าอุทานสัมปทาคือขยันหา งั้นก่อนจะถึงคำว่าพอเพียงหรือเพียงพอนี่ขยันหาหรือยัง แต่มาพูดไปแล้วนะขยันหาต้องหาถูกธรรมด้วยนะ ตามสัมมาชีพนะนี่พูดถึงสัมมาชีพ แต่ขยันหาแบบโจรขยันหาแบบ ขี้ขโมยขยันหาแบบคนเอารัดเอาเปรียบด้วยความโลภ อยากได้เพ่งเล็งของคนอื่นนะอันนั้นไม่ถูกทำแต่ขยันหาของพระพุทธเจ้าคือหาถูกธรรมถูกวิธีเป็นสัมมาอาชีพประกอบอาชีพที่ถูกต้อง ควรแก่การได้มาซึ่งทรัพย์นั้นโดยชอบ ไม่ใช่ไปปล้นไปจี้เข้ามา เมื่อขยันขันแข็งทำมาหากินจะอาชีพไหนก็ตาม ที่มันถูก สุจริต เป็นอาชีพสุจริต อาชีพที่ดีงาม เมื่อได้ทรัพย์สมบัติมาแล้วก็ต้องรู้จักเก็บ จึงนำมาสู่เรื่อง ของ คาถาข้อที่สองคืออาก็มาจากคำว่าอารักขสัมปทา ขยันหาแล้วใช่ไหมก็ต้องขยันเก็บด้วยเห็นไหม ว่าคาถาของคนโบราณท่านฉลาดท่านเอาคำมาให้คนท่องแต่ให้คนนึกถึงความหมายด้วย ฉะนั้นการไขความหมายวันนี้ก็ให้ท่านได้รู้จักว่าขยันหาไม่พอ ถ้าอยากจะพอเพียงหรือเพียงพอมีเพียงพอนะท่านต้องรู้จักเก็บรักษาด้วย ได้มาแล้วต้องรู้จักในการจัดการในการเก็บในการดูแลสมบัติที่ได้มา ถ้าเก็บ โดยวิธีการที่ไม่ถูกต้องไม่มีปัญญาในการเก็บแน่นอนสุดท้ายแล้วสมบัติที่ได้มาอาจจะ เสื่อมได้ เพราะสมบัติมาจากถ้าได้ลาภก็เสื่อมลาภเป็นโลกธรรมแต่ว่าถ้าเก็บรู้จักเก็บ เมื่อเก็บ ได้โดยวิธีที่ถูกต้องเหมาะสมแน่นอนว่าทรัพย์สมบัตินั้นก็จะยั่งยืน พอที่จะทำให้ชีวิตเรา อยู่ในโลกใบนี้ได้อาศัยทรัพย์ที่มีอยู่ได้อย่างมีความสุขนะ ไม่เพียงเท่านั้น ประการที่สาม คำว่ากะในคาถานี้มาจากคำว่ากัลยาณมิตรตา ก็คือการมีเพื่อนดี เห็นไหมว่าการที่เราจะเป็นผู้มีความพอเพียงหรือเพียงพอนั้น ต้องมีเพื่อนดีด้วย ถ้าเพื่อนไม่ดีเพื่อนปอกลอกสมบัติที่ได้มาก็สูญสิ้นเสียหาย เสื่อมไป เพราะความมีเพื่อนไม่ดีเพื่อนปอกลอกเอาไปงั้นการคบเพื่อนมีมิตรดีไม่คบคนพาล เป็นมงคลอันสูงสุดอยู่แล้วฉะนั้นเป็นเรื่องที่ จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ปรารถนาความพอเพียงโดยธรรม จะได้มีเพียงพอกับชีวิตของเรา ประการสุดท้ายก็คือ คำว่าสะ ในคาถา คำว่าสะสุดท้ายนี้มาจากคำว่า สมชีวิตา แปลว่าไม่ฟุ่มเฟือย เห็นไหมว่าขยันหาได้เงินมาสมบัติมาเก็บรักษาได้ดี มีเพื่อนดี แต่ตัวเองฟุ่มเฟือยนี้ก็ ไม่สามารถที่จะมีอย่างพอเพียงได้ ฉะนั้นการที่จะทำการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงก็ต้องมีความ ระมัดระวังกับการใช้จ่ายใช้สอย สมบัติที่มีเงินทองที่ได้มาก็ต้องไม่ฟุ่มเฟือยรู้จักการประหยัดรู้จักการ ใช้สอยให้คุ้มค่าคุ้มประโยชน์ เมื่อมีแล้วเอาไปใช้ให้คุ้มค่าคุ้มประโยชน์ ชีวิตเราจะได้อยู่อย่างพอเพียงและเพียงพอ ชีวิตที่มีความพอเพียงตามหลักที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงเน้นย้ำหลักเศรษฐกิจพอเพียงให้ชาว ไทยของเรานั้นได้เอาไปปฏิบัติในมิติต่างๆโดยเฉพาะชาวกสิกรรม ทำไร่ทำนา มีข้าวปลาอาหารอย่างพอเพียงในพื้นที่ตัวเอง ครอบครัวมีอาหาร มีข้าวปลาอาหารมีสมบัติมีข้าวข้าวนี้เป็นสมบัติอย่างดียิ่งนะ โดยเฉพาะข้าวเปลือกนี่ ทรัพย์ภายนอกนี่พุทธเจ้า ยกย่องเรื่องของ ข้าวเปลือกว่าเป็นทรัพย์ ที่ไม่มีทรัพย์ใดเสมอเท่าข้าวเปลือก ข้าวเปลือกเป็นทรัพย์ที่ เลิศที่สุดอะ ฉะนั้นชาวกสิกรรมนี่ถือว่าทำนาแล้วได้ทรัพย์อันประเสริฐมากคือการมีข้าวเปลือกที่มีถ้ามันเป็นพันธุ์ได้ด้วยนี่อันนี้ควรส่งเสริมกัน ทำให้ข้าวเปลือกนี้เป็นพันธุ์ขยายพันธุ์ได้ รักษาพันธุ์ดังเดิมเอาไว้ให้ดีๆสมบัตินั้นเป็นสมบัติมนุษยชาติ ส่งต่อให้ลูกให้หลานได้ก็คือข้าวเปลือกนี่แหละที่เป็นสมบัติ ที่ทุกคนต้องอยู่ต้องกินน่ะ คือข้าวนี่เป็นสมบัติที่พุทธเจ้า ยกย่องอาตมาครั้งหนึ่งนะ ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเคยไป ที่สวนโพพลือ ไปเปิดสวนโพพลือโคกหนองนาสันติศึกษาโมเดล พื้นที่ภูสิงห์ภายใต้การดำเนินการ ของมูลนิธิโพพลือทางสว่างจัดทำโคกหนองนา บุญโคกหนองนาบุญโพพลือโมเดล เมื่อผู้หลักผู้ใหญ่ไปจะเอาอะไรดีเป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกที่พอที่จะเป็นนิมิตหมาย ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ ให้เห็นความสำคัญ ก็นึกถึงคำของพุทธเจ้า เห็นความสำคัญของข้าวเปลือกนี่แหละเราจึงเอาข้าวเปลือกมาเป็นที่ระลึกให้กับผู้ว่า เพื่อสร้างความสำคัญว่าข้าวเปลือกเป็นสมบัติอันล้ำค่า ที่ควรมอบให้แก่กัน แล้วส่งต่อให้ลูกให้หลาน ในการเก็บรักษาพันธุ์นั้นเอาไว้ เราสังเกตดูว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 พระองค์ก็มีโครงการ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ พันธุ์ข้าวเกี่ยวกับการเก็บผลผลิตของกสิกรรมนี้ เอาไว้ส่งต่อ เห็นไหมว่าวิสัยทัศน์ของพระองค์ท่านนั้นกว้างไกล อย่างยิ่งเลยทีเดียว ชาวเกษตรเอง เมื่อพูดถึงคำว่าพอเพียงเราก็จะนึกถึงว่าเศรษฐกิจพอเพียงแบบวิถีชนบทที่เราเห็นไม่ใช่ความยากจนนะคำว่าพอเพียงนี่ไม่ใช่คำว่ายากจนนะ ไม่ใช่ว่าคนรวยนี้จะพอเพียงไม่เป็นคนรวยก็พอเพียงแบบคนรวยนะ ไม่ใช่นั่งรถเบนซ์บอกว่าไม่พอเพียงไม่ใช่ ไม่ใช่มีเงินทองเป็น ล้านร้อยล้านบอกว่าเขาไม่พอเพียงอย่างนั้นก็ไม่ใช่ มีมากก็พอเพียงได้มีน้อยก็พอเพียงได้ คำว่าตามความต้องการคือใจพอหรือยังนะ ถ้าใจพอมีเท่านี้ก็พอเพียงแล้ว ดำรงชีวิตอยู่ในชีวิตอยู่ในพื้นที่บางคนนี่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยเงินทองไม่มีสักบาทสักสลึงแต่เขามีความสุขเนี่ยนี่คือคำว่าพอเพียงมันลึกซึ้งไปถึงใจ ใจพอเมื่อไหร่ ความสุขก็เกิดขึ้นได้เมื่อนั้น ฉะนั้นเพียงพอเมื่อไหร่ก็พอเพียงเมื่อนั้น เพียงพอ ตามใจที่ตัวเองที่พอแล้วนะ แต่ถ้ากิเลสมากหน่อยมันไม่รู้จักพอหรอก ถ้าความโลภมากหน่อยก็ไม่รู้จักพอหรอก นั้นร่ำรวยมหาศาลแค่ไหนก็ไม่พอเพียงหรอก เพราะใจยังไม่พอ แต่เมื่อไหร่ใจพอแม้ ไม่มีเงินไม่มีทองไม่มีสมบัติพัสถาน มากมายแต่ใจพออยู่ในพื้นที่ใช้ชีวิตทำมาหากินตามวิถีปกติ โดยเฉพาะชาวไร่ชาวนาบ้านเรา อาตมาลงพื้นที่ไปที่ศรีสะเกษไปสัมผัสกับวิถีชุมชน มามาก แล้วเห็นถึงวิถีชีวิตพอเพียงของชาวบ้าน เขาไม่ได้ดิ้นรนแสวงหามากหลายคนที่ใช้ชีวิตแบบปกติพอเพียง เป็นชีวิตที่ น่าสรรเสริญมาก เพราะเขา ไปแค่หลังบ้านหลังสวนเขาก็มีของกินแล้ว บริเวณพื้นที่ปลูกของกินไว้ทั้งนั้น อยากกินมันก็ไปขุดมันมากิน อยากกินเผือกก็ไปขุดเผือกเอามาต้มมากินมาแกง อยากกินปลาก็อยู่ในหนอง อยู่ในข้างบ้านก็มีหนองเล็กๆเลี้ยงปลาบางคนไม่มีพื้นที่ก็เอาท่อมาเลี้ยงปลา แต่มาไม่ได้บอกว่าจะส่งเสริมให้ฆ่าสัตว์นะ แต่นี่คือวิถีชีวิตของปุถุชนชาวบ้าน แต่ถ้าพระไปพาทำอาตมาเองก็ทำพุทธกสิกรรม ตามแนวคิดของพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงสอนจะต้องเป็นผู้มีส่วนแห่งเมตตา การที่ส่งเสริมให้เขาเลี้ยงปลาอาตมาก็จะบอกว่า จะต้องมีส่วนแห่งการเมตตาด้วย ก่อนกินก็ควรเอาปลาไปปล่อยในหนองอภัยทาน พุทธกสิกรรมจึงต้องมีหนองอภัยทานเอาไว้เสมอ หาปลาได้มา10 ตัวเอาสัก1 ตัวไปปล่อยในหนองอภัยทานเพื่อเป็นผู้มีส่วนแห่งเมตตา เสริมสร้างเมตตาให้มันเจริญขึ้นเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ดีกว่าเบียดเบียน ต่อสัตว์ทั้งหลาย อย่างเป็นปกติชีวิต มันก็จะมีแต่ความทุกข์เป็นปกติในชีวิตเช่นเดียวกัน อย่างน้อยๆก็มีส่วนแห่งเมตตาอันนี้คือหลักการ ในการที่จะทำให้ชีวิตเรามีความพอเพียงในพื้นที่ คือมีสิ่งของสมบัติ ของกินของใช้อย่างพอเพียงคือมันมีเพียงพอน่ะ อยากได้พริกก็เข้าสวนได้พริกอยากได้มะนาวก็เข้าสวนได้มะนาว โคกหนองนาที่ทำกันตอนนี้ตอบโจทย์ชีวิตสำหรับคนที่ ใช้พื้นที่ในท้องถิ่น แต่มาไม่ได้มองภาพที่จะต้องลงทุนขุดด้วยเงินมหาศาลนะ เรื่องพื้นที่ก็ไม่ได้มองว่าจะต้องเอามีเป็นไร่2ไร่3ไร่5ไร่ อาตมามองเพียงแค่ว่าครัวหลังบ้านตัวเองทำเป็นโคกหนองนาเล็กๆอยากให้มีน้ำก็เพียงแค่เอาไม่มีที่ขุดก็เอาอย่างน้อยก็เอาท่อมาตั้ง เก็บสะสมน้ำเอาไว้ แม้ไม่ได้กินตลอดทั้งปีน้ำไม่สามารถเอามาใช้ได้ตลอดทั้งปีแต่เราสามารถหาเติมได้ จัดการให้อยู่ในครัวเรือนให้รอด เริ่มต้นทำโคกหนองนาหลังบ้านให้เป็นเนี่ย กสิกรรมหลังสวน กสิกรรมหลังบ้าน ถ้าทำกสิกรรมหลังบ้านได้สำเร็จอาตมาว่าชาวบ้านชาว ท้องถิ่นเราจะอยู่สุขสบายมากอาตมา ทดลอง โดย การให้ชาวบ้านนั้นได้มามีส่วนร่วมกันใช้พื้นที่ในสวนโคกหนองนาโพพลูโมเดล แล้วให้พระเณรที่ไปเรียนบาลีนะใช้พื้นที่นั้นในการที่จะ ให้ญาติโยมนั้นใช้ประโยชน์ แล้วก็มีส่วนร่วมในการดูแลพืชผักต่างๆตอนนี้ผลหมากรากไม้ได้ออกไปแจกไปจ่ายกัน โดยเฉพาะในศูนย์ ที่เรียกว่าศูนย์พักคอยในต่างจังหวัด ศูนย์ไหนเปิดเรามีเห็ดเราก็เอาเห็ดไปแจก ทีแรกไปทำเอาไว้ในโรงเรียนกะว่าจะเป็นศูนย์การเรียนให้แก่นักเรียน นักเรียนก็ปิดเทอม พอเปิดเทอมมาก็เข้าโรงเรียนไม่ได้สุดท้ายเราก็ไปพากันไปดูแลได้ผลผลิตมาคิดว่าจะแจกนักเรียนนักเรียนไม่ได้มาโรงเรียนไม่ได้ทำอาหารให้นักเรียนได้กินในโรงเรียนเราก็เอาอาหาร ผลผลิตที่เกิดขึ้นนั่นแหละเอาไปแจก กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด -19 ในศูนย์พักคอยต่างๆวัดวารามหลายวัดต่างจังหวัดก็เปิดเป็นศูนย์พักคอย หรือศูนย์ เอาไว้กักตัวกับผู้ เสี่ยงสูงพวกนี้ เราก็เอาผลผลิตในพื้นที่ที่เราทำกสิกรรมน้อยๆแต่มันมีพอเพียงมันมีเพียงพอที่จะได้แจกเลยด้วยซ้ำ นี่แหละคือคำว่าพอเพียง มีเพียงพอเมื่อไหร่มันพอเพียงเมื่อนั้นการพอเพียงไม่ใช่ว่าตัวเองจะอิ่มคนเดียวนะ เมื่อมีเหลือก็แบ่งปันได้ให้คนอื่นอีกต่างหาก มันเป็นประโยชน์เกื้อกูลอย่างนี้มากจริงๆคำว่าพอเพียง แต่นี่คือสมบัติที่เกิดขึ้นจากทางกายเท่านั้น แต่ถ้าสมบัติทางใจคือสิ่งที่เป็นธรรมที่มันปรากฏขึ้นในใจของเรา ถ้ามันมีเพียงพอธรรมะที่มันพอในใจเรานี่ มีสติสมบูรณ์พอ มีสมาธิ มีปัญญา อย่างพอเพียงอาตมาคิดว่าสามารถช่วยมนุษย์และสังคมได้อย่างมากมายมหาศาล ขนาดสมบัติข้างนอกนะยังไปแจกได้นะ ถ้าหากว่า ผู้มี สติสมาธิปัญญาพอเนี่ย เรียกว่ามีสติสมาธิปัญญาพอเพียงสามารถช่วยมนุษย์และสังคมในโลกนี้ได้อย่างมากมายมหาศาล เหมือนพระพุทธเจ้าพระองค์จาริกเที่ยวไปเพื่อโปรดสัตว์โลกแล้วส่ง พระสาวกออกไปเพื่อโปรดสัตว์โลกเพราะพระสงฆ์สาวกเหล่านั้นมีธรรมะอย่างพอเพียงในใจ แล้วเอาธรรมะเหล่านั้นไปช่วยเหลือเกื้อกูลประโยชน์ใจของชาวโลก ชาวโลกได้ใจ ที่มีธรรมะประกอบรักษาแล้ว ก็มีความสุขสงบร่มเย็นในชีวิต นี่เป็นสิ่งที่ อาตมาเห็นว่ามีความจำเป็นและสำคัญสำหรับการทำให้ใจมีธรรมะอย่างพอเพียง แล้วจะช่วยมนุษย์และสังคมให้อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขไม่ทะเลาะไม่ขัดไม่แย้งไม่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันและกัน เพราะว่าทุกคนมีธรรมะอย่างพอเพียงใจที่ประกอบด้วยธรรมะที่ พอรักษาตนได้นะ ตนเองรักษาตนเองได้ สามารถทำความสงบกายวาจาของตัวเองได้ อยู่เย็นเป็นสุขได้แล้วก็ออกไปแบ่งปัน ช่วยเหลือเกื้อกูลให้กับผู้อื่นได้มีความสุขอย่างพอเพียงด้วย ชีวิตของคนที่อยู่อย่างพอเพียงจึงไม่ กระเสือกกระสนวุ่นวาย มี ก็อยู่ได้อย่าง สบายกายสบายใจ ถ้าจะเปรียบเทียบอาตมาก็ มองว่าพุทธเจ้านี้เป็นบุคคล ต้นแบบ เป็นบรมศาสดา ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายนั้น คือเป็นบุคคลต้นแบบของความเป็นผู้พอเพียง ทั้งข้างนอกและข้างใน การหยิบยื่นสติปัญญาให้แก่ชาวโลก อย่างพอเพียงตอนนี้นี่พระองค์มีให้หมดอยู่ที่ว่าเราจะไปหยิบ เอาสิ่งที่พระองค์หยิบยื่นให้นี้มาปฏิบัติมาใช้ในชีวิตของเราได้มากน้อยแค่ไหน ธรรมะของพระองค์เปรียบเสมือนกับใบไม้ในป่าใหญ่นะ ธรรมะใบไม้กำมือเดียวนี่เราไปหยิบเอามาสักกำมือนึงเนี่ยเอามาปฏิบัติในชีวิตเราเนี่ย พุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้โดยชอบ ธรรมะที่พระองค์มีอย่างพอเพียงเนี่ยอย่างเพียงพอให้พวกเราได้ศึกษาเรียนรู้ตามเนี่ยมีมากมาย อยู่ที่ว่าเรานั่นแหละจะหยิบมาใช้และปฏิบัติในชีวิตเราแค่ไหนอย่างไร ให้มันเกิดความพอเพียงในใจเราแล้วเราก็เอาธรรมะที่เราปฏิบัติแล้วรู้แล้วไปแบ่งปันให้กับเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกต่อไป นี่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลมาก ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ความพอเพียง ความเพียงพอ เป็นส่วน ที่มีคุณค่า ต่อทั้ง ร่างกายและจิตใจ ให้เป็นความหมายคำเดียวกันเพื่อไม่ต้องให้เรานั้นเกิดความสงสัยว่าใช่คำเดียวกันหรือเปล่า แต่เพียงว่าให้รู้ว่า เราควรที่จะ ดำเนินชีวิตใช้ชีวิต เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สมบัตินั้นโดย สุจริตธรรม อย่างพอเพียง อย่างเพียงพอเพื่อนำมาสู่ การดำรงชีวิตอย่าง พอเพียง ชีวิตที่พอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขแน่นอน ในหลวงพระองค์ทรงให้ความสำคัญไว้เช่นนั้น จะให้บุญมันเจริญขึ้น ผุดขึ้นในชีวิตก็ขอฝากคติธรรมสุดท้ายนี้ว่า ชนเหล่าใดปลูกสวนอันน่ารื่นรมปลูกป่าสร้างสะพานขุดสระน้ำ บ่อน้ำและให้ที่พักอาศัย บุญย่อมเจริญแก่ชนเหล่านั้นทั้งกลางวันและกลางคืนตลอดกาลทุกเมื่อ ชนเหล่าไหนดำรงอยู่ในธรรมสมบูรณ์ด้วยศีลแล้วย่อมไปสู่สวรรค์อย่างแน่นอน เอาละอาตมาภาพขออนุโมทนาญาติโยมทั้งหลายที่ได้รับฟังคติธรรมในรายการ ปล่อยใจไปกับธรรมในวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายนั้น ได้มีความพอเพียงในชีวิต ได้มีชีวิตอย่างพอเพียง ขอให้ท่านทั้งหลายมีบุญอย่างพอเพียงกับชีวิตอยู่เย็นเป็นสุข ปลูกต้นไม้ทุกๆวัน ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท มีสติมีปัญญาแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญกุศลที่เพียงพอ จะช่วยท่านทั้งหลายให้อยู่เย็นเป็นสุขตลอดกาลนานเทอญ เจริญพร
อย่าคิดว่าเราเป็นคนสำคัญ ให้ทำตนเป็นแบบปกติธรรมดาธรรมดานี่แหละดีที่สุด เมื่อเราคิดว่าเราเป็นคนสำคัญแล้ว เมื่อคนอื่นไม่ให้ราคาเรา ไม่นับถือให้ความสำคัญเราแล้ว จิตใจเราจะเป็นทุกข์ร้อน